นี่นะครับเราจะมาลองเทสน้ำยาแว็กของเรานะครับว่า จะทำความสะอาดฝุ่นได้จริงหรือเปล่านะครับผม อันนี้คือเราจะให้ดูภาพกว้างนะครับก็คือจะเป็นรถนะครับสีขาวจะดูยากนิดนึงครับเดี๋ยวผมจะ ให้ไปดูตรงล้อแม็กสีดำนะครับตรงนั้นเลยนะครับจะมีฝุ่นเกาะนะครับเรามาดูว่าล้างโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำล้างเนี่ยน้ำยาเราจะทำความสะอาดได้จริงหรือเปล่านะครับผม ทีนี้นะครับเราจะมาดูกันครับว่าวิธีการใช้น้ำยาของแว็กเราเนี่ยจะทำยังไงบ้างนะครับผมก็ง่ายๆครับ ฉีดไปเลยอันนี้จะมีฝุ่นนะฮะสังเกตจะมีฝุ่นนี้ ฉีดไปเลย แล้วก็ใช้ผ้านี่แหละครับเนี่ยเช็ดเลยครับ เช็ดเลย เนี่ยเช็ดเลย คุณสมบัติน้ำยานี้คือ เนี่ยเขาจะเคลือบแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ ในครั้งเดียวนะครับในครั้งเดียวเลยคือเคลือบฝุ่นให้เลยนะครับ นี้เราไม่ต้องใช้น้ำเท่านี้ นี่นะฮะนี่นะฮะเราเช็ดได้เลย นะครับนี่เช็ดได้เลยเช็ดออก นะครับเช็ดเสร็จปุ๊บเอากลับด้านผ้านะครับผมแล้วก็ ลองเช็ดดูนะครับนะ ที่ยังไม่โดนน้ำยา นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับเช็ดเลยเช็ดขึ้นแล้วโยนจะวนเป็นก้นหอยนะครับ นี่ฮะเช็ดได้เลยครับ ให้ดูนะครับว่า ความเงานะครับแล้วก็มันสามารถที่จะป้องกันเขาเรียกไงฝุ่นได้จริงหรือเปล่านะครับ แค่นี้เองพี่ง่ายๆครับเช็ดง่ายมากทำความสะอาดง่ายมากนี่คือเงามากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับว่าเงาจริงหรือเปล่านี่คือเงามากนะครับนะฮะ เงานะครับส่วนอันนี้คือจะมีฝุ่นอยู่นะเห็นนะสังเกตจะมีฝุ่นอยู่ นะครับ แต่ที่ยังไม่เช็ดก็จะมีฝุ่นครับ เห็นไหมฮะ นี่คือง่ายๆครับกับน้ำยาแว็กของเรานะครับผมทำความสะอาดแบบ ง่ายมากๆนะครับตรงนี้ทีนี้มาดูว่า เขาป้องกันฝุ่นได้จริงไหมนะครับ นี่นะฮะผมทดลองหนึ่งตัวนี้ให้ดูนะครับ ข้างในลิดเบรกเราเนาะมันก็จะมีพวกดำๆอะไรเงี้ย อันนี้เมื่อกี้อันนี้มือผมสะอาดนะอันนี้เริ่ม อันนี้ดำนะฮะ นี่นะฮะ แป๊บนึงนะครับ ถูๆเลยครับถูๆเลย ถูเอาความดำ พวกคราบน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันป้องกันได้หมดนะครับมันเคลือบมันแล้วก็ดูแล สีรถเราในตัวเลยนะครับนี่นะฮะ นี่นะฮะ จะดำแล้วเนี่ยเราก็มาถูเลยครับ ถูเลยครับ เนี่ยถูเลย นะ คือคราบพวกนี้จะไม่ติดเลยนะครับจะไม่ติดนี่เลยฮะ ก็ยังเงาเหมือนเดิม นะครับผม ตรงนี้อาจจะยังไม่ชัดครับเดี๋ยวผมจะ มาลองดูตรงพื้นขาวนะครับพื้นขาวของรถดูแล้วกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง เหมือนเดิมครับ นี่ครับผมแว็กน้ำยานะครับ ก็คือทั้งเคลือบแล้วก็ทำความสะอาดในครั้งเดียวกันนะครับแล้วก็เคลือบเงาด้วยนะครับผมใช้ได้ทั้งภายนอกภายในนะครับไม่ใช่แค่รถนะครับกับวัสดุอื่นๆก็ได้นะครับ เราฉีดไปเลยนะครับ ฉีดเลย ฉีดไปเลย นี่ผ้านะครับ เราเช็ดลงมาเลย ปั๊บเห็นไหมฮะ เช็ดเลยครับเช็ดฝุ่นออกสังเกตฝุ่นนะฮะนี่ฮะ เช็ดออกทั้งหมดเลยนะฮะ เช็ดฝุ่นออกนะครับผม นะครับกับด้านผ้าที่เป็นแห้งนะฮะที่ยังไม่โดนแล้วก็วน ทำเป็นก้นหอยได้นะครับนี่ สังเกตตรงนี้กับตรงนี้นะครับตรงนี้ยังมีฝุ่นอยู่นะฮะมีฝุ่นอยู่ ตรงนี้นะครับ ไม่มีแล้ว นี่นะฮะคือคุณสมบัติเขาคือจะเคลือบ เลยนะครับเคลือบในตัวเลยนะครับทั้งเคลือบแล้วก็ ทำความสะอาดในตัวไม่ต้องล้างไม่ต้องใช้น้ำครับฉีดได้เลยมีฝุ่นนี่ฉีดเข้าไปทำความสะอาดได้เลยครับ นี่นะฮะ ทีนี้ ผมใช้มือซ้ายเลยกันเนาะอันนี้คือยังไม่มีอะไรเนาะนะครับ เดี๋ยวผมจะไปจับเหมือนเดิมครับผม คราบน้ำมันคราบยางมะตอยอะไรเงี้ย ถ้าเคลือบแล้วจะไม่ติดเลยนะครับ นี่นะครับผม จับมาเรียบร้อยแล้วนะครับมือซ้ายนะฮะมือซ้ายทีนี้เราจะถูเลยครับถูไปตรงที่เราถูเนี่ย เห็นไหมฮะ นะถูไปเลยครับ เห็นนะฮะ เนี่ย ถูไปเลยครับเห็นนะ เนี่ย เห็นไหมคุณสมบัติของเขาคือ พอเคลือบมันไม่ติดนะฮะใช้มือลูบบอกจึงออกเลยครับ นะนี่ฮะ เมื่อกี้เราเพิ่งใส่น้ำยาไปใช่ไหมครับนี่ตรงนี้ที่เช็ดน้ำยา เห็นไหมครับนี่แต่มือยังดำเหมือนเดิม เห็นไหมพี่แต่นี่คือไม่ติดแล้ว ถูไปเลยครับนี่ถูไปเลย นี่แหละครับก็คือ น้ำยาแว็กของเราครับผมก็คือ ทั้งเคลือบทั้งความทำความสะอาดนะครับในครั้งเดียวครับเอาอยู่ครับให้แว็กของเรานะครับดูแลรถคุณนะครับผม นี่นะครับ สนใจติดต่อได้โดยตรงนะครับ ในข้อความเพจก็ได้นะครับหรือว่าโทรมาได้โดยตรงผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ข้างล่างนะครับผม ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับ จากปกติ ขวดหนึ่งนะครับ699 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดพี่ซื้อเป็นแพ็คคู่อย่างนี้นะครับผม2ขวดนะครับ แค่650 บาทเท่านั้นเองนะครับผม โปรโมชั่นนี้มีไม่เยอะนะครับผมสนใจติดต่อได้เลยนะครับ รับประกันว่าดีแน่นอนครับ